พระหาดหรูชมจันทร์เต็มดวงทะเล มาดามแป้งนั้นรามแป้งสวยจันทร์อเมนมูลค่ามากกว่าที่ไม่ได้นั้นคะ เปิดบ้าหาดหรูสมกับเต็มดวงชมจันทร์ทะเลทางด้านมาดามแป้งที่ริมทะเลชะอำนั่นเองหลายคนก็ยกเป็นผู้หญิงที่เก่งและแข็งแกร่งมากค่ะสำหรับมาดามแป้งในวันคำล้ำซ้ำซึ่งปัจจุบันเธอก็มีบทบาทและทำหน้าที่มากมายทั้งเป็น พี ซี โอ และเมืองไทยที่ประกันภัยนั้นก็ยังที่โปรเจกต์ในการทำเฟซี่และแถมก็พาตำแหน่งที่โรงผลิตนั้นกั้นสาสารที่ทั่วเมืองไทยประเทศไทยนั่นเอง ล่าสุดทางด้านมาดามแป้งก็ได้เปิดมหาศาลที่เต็มดวงขณะที่ว่าการอย่างอลังการและสามแซ่บออกอากาศทางช่องสามสิบเอ็ดนั้นพร้อมกับเผยเลขเด็ดบ้านจันทร์จันดวงเต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงโดยหมาดๆมาดามแป้งก็บอกอีกว่าไม่ห่วงว่าเลขที่ออกก่อนทำบุญไปแล้วสองงวดและเจ็ดเจ็ดสิบสองนั่นเองไปแล้วมูลหน้าเทปนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะกลับไปกันได้นั่นเองก็เปิดมาได้อีกแล้วนะคะเอาเป็นว่าอนุญาตให้ตำนานนะคะบางมุมก็เหมือนน้องประทับใจทางด้านมาดามแป้งสุดๆนะคะบทคุณเซนส์คุณดูแลดวงให้สาวฮอตสุดๆเลยค่ะพาชมความสวยความงามของเธอตลอดตกแต่งแบบเนี่ยที่ประเทศของสมกับเป็นว่าที่มุมแห่งความรักที่ซึ่งก็มีตุ๊กตาแบรนด์นิดตัวเองใส่ใหญ่และใส่สุดวีรุ่นนิดเม็ดแต่ก็คุณเอนั้นสามีทางด้านแป้งก็เชื่อว่าเป็นเป็นของขวัญจากสะใภ้บรรยากาศก็ดีมากที่ติดชายหาดที่ได้ยินเสียงริมลมทะเลแต่ก็ตะลึงกับความสวยงามของการตกแต่งพระหาดสุดหรูอย่างประทับใจนี่ประเมินค่าไม่ได้ไม่ได้